เริ่มเคลียร์ริ่งป่าแล้ววันนี้ที่ดินเงินผ่อนราคาถูกพิกัดบ้านฮูแตทูวอตำบลโคกเคียงอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสวันนี้แบ็คโฮเข้ามาเคลียร์พื้นที่เคลียร์ป่าเป็นวันแรกเลย ถือได้ว่าคืบหน้าไปเยอะเลย เพราะว่าวันนี้แมคโครเข้ามาตั้งแต่เช้า แล้วก็เราจะใช้แมคโครตัวใหญ่นะเป็นแมคโครตัวใหญ่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ป่าที่เห็นรกๆอยู่เนี่ยมันเป็นป่าที่ยังไม่มีตอไม้ใหญ่นะครับเป็นต้นไม้เล็กเพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้เคลียร์พื้นที่มาแล้วประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว หลังจากที่เคลียร์พื้นที่เนี่ยดูโล่งสวยเลยนะครับที่ตรงนี้จะอยู่ในชุมชนบ้านฮูแตทูวในอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะถือว่าเป็นทำเลดีมากห่างจากตัวเมืองนราธิวาสเนี่ยเพียงแค่ 11 กิโลเท่านั้น เราอยู่ตรงนี้จะไปสนามบินเนี่ยเพียงแค่ 11 กิโลเหมือนกันนะครับเดินทางสะดวกนะครับใกล้เมืองใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วยแหล่งท่องเที่ยวก็จะเป็นหาดบ้านทอนประมาณ 10 กิโลก็ถึงบ้านทอนแล้วนะครับที่ตรงนี้เป็นโครงการของ Smile Home เป็นโครงการใหม่เปิดราคาเบาๆเลยนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ห้องละ 70,000 บาทเท่านั้น 1 แปลงเนี่ยเราจะแบ่งขาย 2 ห้องขึ้นไปก็เท่ากับว่า 140,000 บาท ราคานี้สามารถผ่อนจ่ายได้ด้วย โดยการวางดาวเพียงแค่ 10,000 บาทผ่อนเดือนละ 5,000 บาท คุณก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินในฝันได้แล้ว ราคานี้ถือว่าถูกมากเพราะว่าอยู่ใกล้เมืองนะครับอยู่ในเขตเมืองเลยตรงนี้ถือว่าถูกมากแถมยังผ่อนได้ด้วยผ่อนนานสูงสุดเนี่ย4 ปีเลยนะครับส่วนโซนด้านหน้าเนี่ยติดถนนลาดยางเนี่ยมีเสาไฟฟ้าพร้อมตั้งบ้านได้เลย เริ่มต้นเพียงแค่ห้องละ 100,000 บาทเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆสนใจที่ดินพิกัดบ้านฮูแตทูวใกล้เมืองนราธิวาสทักเรามาได้เลย Smile Home บ้านและที่ดิน